กิ๋นเห็นอยู่
ครับ
เปิ้นไปน็อกเห็นไหมนะ
กิ๋นข้าวตอนนะครับ
ใส่ตอง
วันนี้นะครับ วันนี้มาตึงเตวบุตรเตวดานะครับ เตวดาก็มาตวยเด้อ เตวบุตรเตวดา มากั๋นหลายนะครับ วันนี้
เรากิ๋นปิ๊กปิ๊กได้กิ๋นหมด
มาเตรียมงานนะครับ
เตรียมหมดละ
บ้านมันอยู่นะ ก็แบ่งไปแล้ว
หมดเตี้ย
พอแล้ว แต่พอแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เข้าใจฮะ เอามาส่งอัน
ตรงนี้หน่อย เดี๋ยวกะ
โบ๊ะ
แม่เฮ้ย ตังรูปมีของกิ๋นดีนึ่งหมอก่อนเนาะ เด้อ ป้อกำนันปะเหียนะ ปูน กิ๋นข้าวตวยกั๋นนะ ไปทางนี้เตี้ย กิ๋นอะไรแม่เฮ้ย เอ็ม ปิ้งห้องเอ็ม
ล้างมืออะ
เก็มยงคือกะหมอ
ไอ้ตักเดียวกิ๋น
กิ๋นข้าวกั๋นเนาะ สี่สามวงนะครับ วันนี้มากั๋นหลายนะครับ วันนี้เอาใจ๋มา 100% เลยครับ แม่ลานหนองปะเลาะ ก๋อง แม่ลานหนองปะเลาะ ก๋องวะ มา วันนี้นะผาใต้ เพียแล้วเพียยามาจดละเหีย เล่ากะหมอ เล่ากะหมอ เล่ากะหมอทศ ตี้มาจดอะ เมาถ่ายคลิปอยู่ฮ้อน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปก่อน มาหล่อนหลอกจดเข้าอีกเที่ยวละหมด เออ
ล้างมือปะหลวง
ครับ คลิปวันนี้นะครับ ก็คลิปวันเตรียมงานนะครับ ก็ขอกิ๋นข้าวก่อนนะครับเนาะ กิ๋นข้าวกั๋น กิ๋นข้าวตอนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ